วันนี้จะมารีวิวลานกีฬาพัฒสองใต้ทางด่วนศรีรัชติดกับทางลงอุรุพงษ์
ลานวิ่งตรงนู้นเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณหกร้อยเมตร
ดีเลยวันนี้เราได้วิ่งแค่หกร้อยเมตร
ไม่ไม่ไม่เราวิ่งสี่รอบนะโน้ต
ฮะ
พี่อุ้ย
ว่ายังไงจะกวนอะไรพี่อีก
นดอยากหาที่ออกไปวิ่งเช้านี้
เช้านี้
ถูกต้องครับ อยากได้ที่ร่มๆ ใกล้ๆบ้านหนูนะ แถวบ้านหนูเหรอ
ใช่แล้วใกล้บ้านนดวิ่งไม่ต้องกลัวร้อน
พี่อุ้ยจะมาวิ่งด้วยกันไหม
เจ็ดโมงเจอกัน
มาแล้ว เจ้าภาพตัวแสบของเราโอ้โหดูชุดดิจัดเต็มมากเลยอยู่เชียงใหม่ยังรู้เลยว่าเป็นใคร
สวัสดีค่ะพี่อุ้ย
โอ้โห
เป็นไงแฟชั่นโนต
จัดเต็มมากๆพร้อมมากๆเลยดีมากโน้ต
ขอบคุณค่ะยังไงก็วันนี้โนตฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะคะ
หมายความว่าไงฝากเนื้อฝากตัว
ก็พี่อุ้ยอ่ะโนตเห็นวันที่เราไปงานวิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่อ่ะพี่อุ้ยวิ่งได้สิบโลแล้วก็ดูแบบวิ่งสบายๆไม่มีอาการปวดหรือว่าแบบบาดเจ็บจากการวิ่งเลยโนตวิ่งแค่สองโลโนตขาลากไปสองสามวัน
นี่อย่าบอกนะ
อย่าบอกอะไรล่ะใช่พี่อุ้ยจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยงสอนเทคนิคการวิ่งให้โนต
อ๋อ
<laughs> ซึ่งโนตก็อยากวิ่งแล้วตอนนี้
โอ้ย สวยอีกแล้วเรา อ่ะ ตอนนี้คือโน้ตพร้อมแล้วใช่ไหมถ้างั้นเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อลดเสี่ยงบาดเจ็บจากการวิ่งกันดีกว่า
มาเริ่มกันเลย ท่าที่หนึ่งแกว่งแขนขึ้นลงสลับกันสิบครั้งท่าที่สองแกว่งแขนกลางหุบให้ขนานหัวไหล่สิบครั้งท่าที่สามแกว่งขาไปมาหน้าหลังสิบครั้งท่าที่สี่แกว่งขาไปมาด้านข้างซ้ายสิบครั้งขวาสิบครั้ง ท่าที่ห้ายืดหัวเข่าไปข้างหน้าสิบครั้งท่าที่หกหมุนสะโพกสิบครั้งหลังจากที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วขอแวะเดินไปชมลานกีฬาพัฒสองกันสักหน่อย ก่อนที่จะเริ่มวิ่ง
สวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลานกีฬาพัฒสองนะครับใต้ทางด่วนศรีรัชทางลงอุรุพงษ์ที่ลานกีฬาพัฒสองเนี่ยมีทั้งสนามบาสสนามฟุตซอลรวมไปถึงสนามมวยก็มีนะครับโน้ตไหนลองลองเตะลองต่อยสิ เอ้ยเอ้ย สนามวอลเลย์ก็มี เอ้ยกระโดดเมื่อกี้คือพ้นจากพื้นไปประมาณสองเซนนะครับ
<laughs> ลานกีฬาเขาดีด้วยค่ะ มันไม่ร้อนก็มีต้นไม้เยอะ
ตั้งแต่เราเดินมาเนี่ยถือว่าไกลมากเลยเนาะและกว้างมากเลยถ้าเราอยากวิ่งอ่ะเราข้ามถนนไปก็จะเจอ
ใช่อะ
ลานวิ่งของเราลานวิ่งตรงนู้นเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณหกร้อยเมตร
ดีเลยวันนี้เราได้วิ่งแค่หกร้อยเมตร โอเค
ไม่ไม่ไม่เราวิ่งสี่รอบแล้วนท
ฮะ
ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปวิ่งกันแล้ว แต่ต้องมาจัดระเบียบร่างกายกันก่อน ท่าที่หนึ่ง ยืนขาชิด มองตรงไปข้างหน้า สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ท่าที่สอง เอามือจับที่คอ ไม่ก้ม ไม่เงยหน้ามากเกินไป ท่าที่สาม กำมือหลวมๆ นิ้วโป้ง ชี้ไปข้างหน้า วงแขนอยู่ในช่วงเอว และไม่เกินลิ้นปี่ ท่าที่สี่ หายใจเข้าลึกๆ ให้แกนกลางลำตัวตรง ท่าที่ห้า โน้มตัวไปข้างหน้า แล้วเริ่มวิ่งได้เลย ระหว่างทางวิ่งต้นไม้เยอะมาก ร่มไม่ต้องกลัวร้อน จะวิ่งเวลาไหนก็ร่ม เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด วิ่งเสร็จเรียบร้อย ต้องปิดท้ายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกครั้ง เพื่อลดเสี่ยงบาดเจ็บจากการวิ่ง ท่าที่หนึ่ง แกว่งแขนขึ้นลงสลับกัน สิบ ครั้ง ท่าที่สอง แกว่งแขนกลางหุบให้ขนานหัวไหล่ สิบ ครั้ง ท่าที่สาม แกว่งขาไปมาหน้าหลัง สิบ ครั้ง ท่าที่สี่ แกว่งขาไปมาด้านข้าง ซ้าย สิบ ครั้ง ขวา สิบ ครั้ง ท่าที่ห้า ยืดหัวเข่าไปข้างหน้า สิบ ครั้ง ท่าที่หก หมุนสะโพก สิบ ครั้ง
เรียบร้อย อันนี้เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังเล่นเรียบร้อย เพื่อลดเสี่ยงบาดเจ็บ หลังจากการวิ่ง เป็นไงบ้างวันนี้ ออกกำลังกายกับพี่
รู้สึกดีแล้วก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็บรรยากาศก็ดีคือ
อือฮึ
รู้สึกตัวเองได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายแบบที่พี่อุ้ยเคยพูดไว้พี่ก็รู้สึกว่าเราได้ออกมาเปิดหูเปิดตามาออกกำลังกายก็ถือว่า
อืม ใช่
วันนี้เป็นวันดีๆวันหนึ่งของเราเลยค่ะ
ใช่
และที่สำคัญเลยพี่อุ้ยทำให้นนท์ได้รู้ว่าในละแวกบ้านของนนท์เนี่ยมีลานกีฬาสำหรับทำกิจกรรมทางกายที่ครบครันมากอย่างลานกีฬาพัดสองใต้ทางด่วนศรีราชตรงทางลงอุรุพงษ์เลยดีมากเลยค่ะ
และที่สำคัญเลยนะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายเนี่ย ก็สามารถออกได้ในที่แบบในละแวกบ้าน หรือชุมชนไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือใกล้ๆบ้านก็ได้ หรือใครที่อยากจะหาลานกิจกรรม ก็สามารถ search ได้เลย ถ้า search ปุ๊บพี่ว่าเจอแน่นอน อย่างที่พี่อ่ะ search ให้นทไง ก็เลยเจอลานกีฬาพัสสองนี่ไง ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ และสนใจอยากวิ่งไปกับพวกเราเนี่ย อยากรู้เทคนิคในการวิ่ง สามารถย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่ง ฝึกเทคนิค การวิ่งไงไม่ให้บาดเจ็บ และ อี พี สอง นะครับ คลินิกนักวิ่งหน้าใหม่ สอนโดยครูดินสถาวรจันทร์ผ่องศรียังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมมาวิ่งกันเยอะๆนะคะ